เอ๊ะแบตหมดแล้ววะเมาเนี่ย เติมแบตดูสิ
ลงไหนใครโดด
อ้าวผมเหรอ
นี่ป่ะเออ
โอ้เดี๋ยว มาเลย
ขวาก็ได้นะครับ
ขวานาเกลือนาเรือนาเรือ
หรือจะแคมป์ก็ได้
ใช่นาเกลือได้ไหมลานกาวีอะไรผมมา คนไหมครับหมอกันไหนครับ
ยังไม่เห็นใคร ยังไม่เห็น
I need a weapon.
อืมไม่เจอปืน
UMP ครับจังหวะนี้
ได้แล้วได้ปืนแล้ว
โอ้ M24 เฉย SLR ครับ SLR
I got supplies. I got supplies.
โอเค อยู่ที่ไหนก็ดังเลย
ใช่ครับ ทิ้ง UMP ก่อน
ไหนวะพี่อยู่ตรงไหนวะ
อยู่ตรงโกดังเลยครับหาดูซีกนู้นน่ะ
ไปเปล่าวะ ไอ้เหี้ย
ไหน เจอยัง
อืม ยังไม่ได้จะไปเอาอะไร
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว SLR SLR
มันเป็นเหมือนปืนแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่ายิงหัวแตกได้นะ
กระสุนทองมันดีดทุกตัวเลยเว้ยทุกอันเนี่ย
อืม
มันแรงนะ
ไปต่อครับหมดแล้ว
โอ้
บรรยากาศเงี้ยชอบนะ
ก็แบบสว่างสว่างไง
อืม
ฝนตกหมอกลงมองอะไรเล่นลำบาก พูดถึงบรรยากาศที่บ้านแบบที่ในเกมเลย
พอๆกันเลยใช่ไหม
พี่พูดถึงที่ไหนเนี่ย บ้านพี่เหรอ
อืม มาถึงในเกม
ซานด็อกนี่เป็นแผนที่ประเทศไทยนะ เขาว่าถ่ายทำ location
คาครับคา
ในประเทศไทย
I got supplies.
น่าจะมีเสือดงเสือดำเนาะ ท้ายสไนออกหน่อยเด้อจ้า
เจมีรถไหม
มี อุ้ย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  สวย
เฮ้ย ตกใจ QBU ครับ QBU
อะไรวะได้เหลือไหนวะ
หึ มีใครมีสโคปไหม
ผมบอจะมาทีสองตัวเลย
ค่ะ
มีคานะ คอมเพลน
คูณสามเรือแล้วครับคูณสาม
เอาครับเอา สีเขียว
คูณสามอยู่นี่ครับ แล้ว MC อยู่ไหนวะ MC อ่ะ MC
คูณสองนะคูณสอง
ว้าว นี่ก็เอาไปตั้งห้องมาเลย
นี่ไอ้นี่ก็เอาไป ตั้งอยู่ปืนนึงอ่ะเนี่ย
เพิ่มได้หมดแล้วนะ
ได้ครบแล้ว
ล่า
ผัดไทยโฟอย่างเดียว
บักเฉยรถเกียร์เนี่ย
อาจมีตัวตรงหมู่บ้านมา ซิ่ง
Enemies ahead.
อะไรวะเล่นเกมแป๊บเดียวจะบ่าย 3ไปสี่แล้ว ไม่ไหว ทำงานไม่ถึงนะ
อยู่หน้าคอมเร็ว
ไม่สีบางบอ
เอ้า เก็บระเบิดไม่ได้ เห็นเกาะสองบอกหน่อยนะครับเกาะสอง
สี่แล้วคุณสาม
คูณสองเพียบเลย airdrop ตกครับ
Enemies ahead.
ไปไป
ไม่ใช้ก็ได้ไป MC
ไปไหมเจ
ไอ้ที่มันมีสูตรอะไรนะไอ้ดาวนี่ไอ้สูตรไอ้กลางร่ม ไอ้ที่มันอัดนะ แล้วไอ้แห้งไม่แห้งมันไม่รู้
ได้ M4 พี่
MC เหรอ
ครับ ได้ M4 ใครเอาไหมครับ
ได้แล้วได้แล้ว
ยังไม่ได้ใช้ MC ใช้ QBZ อยู่
หาไม่เจอ M4 เลิกใช้แม่งแล้วผม
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวบอก
ระวังนะครับตรง airdrop อาจจะมีตัวมา
นี่ยังไม่เข้าไปกัน ดูลาดราวก่อน
บนเนินนะครับบนเนิน
อันตรายโล่งเหลือเกิน
อาจมีตัวซุ่ม เฮ้ย
อ้าว
อะไรแป๊บๆไกล
ตรงใครเอาไหม นี่ M4 นี่มา
โอ้เดี๋ยวพี่ช่วยไป
I got supplies. I got supplies.
เก็บเสียง AR ใครเอาไหม
มีตัวมามีตัวมา บอทเปล่าวะ
ทำไมพี่ตัวนี้ เก็บเสียง AR
MK ที่
น่าสน
น่ากิน เอาไม่
เราเล่นแถวนี้ก่อนก็ได้นะรอวง
ไม่มีใครไปเอา airdrop เหรอ
วงไว้ก่อน
ไปเอามายังเอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
โอเค
มี MK 60
ไปเล่นนี่เดี๋ยวไป บ้านหน้าเนี่ย
เออเล่นบ้านเราได้แล้ว
สามแยกสามแยก
drop มาอีกแล้ว ข้างหน้าเรา
ไปข้างใน
ข้างหน้า
เหลือ12คนแล้วครับ
เออไม่เดินนะ
พักมือก่อนไหมล่ะ รอวง
เออมีสโมกเลยว่ะ
มีห้าลูก
เก็บเสียงอาร์ เอาบอสเก็บเสียงอาร์
เอาแบ่งได้สมมติ
คุณสี่เหลือไหมล่ะ
ไม่มีครับพี่ เสียงอาร์เด้อ
ดูว่าจะมีใครมาคอยแอดไหม
เอาอะไรคุณสี่อ่ะหรือว่าอะไร
คุณสี่
I got supplies.
อะไรเนี่ย
เอาเบาคุณสี่มี อ่ะ
เอาครับเอา
ไม่เหลือแล้ววะ
Marked an airdrop.
แอร์ดับลูกเก่าใช่ไหม
น่าคิวเอฟเด้อ
เดี๋ยวอาจจะมีคนมาเอา
ลูกใหม่อยู่ตรงไหน ลูกใหม่อยู่ตรงไหน
บนเขาเว้ยบนเขา
พาราไดซ์กับบูทแคมป์เดี๋ยวต้องวิ่งเข้าอีก
เฮ้ย จะมาเดิน รู้อะไร
วงไปพาราไดซ์หรือเปล่า
หาเราไว้เลยเดี๋ยวนี้ มันมีการกินน้ำหรอก
โอ้
ไม่มีไง แต่ฝั่งนู้นเดียววะ ฝั่งนู้นไม่ได้
ขึ้นเนินไหมล่ะครับ ขึ้นเนินขวาไหม มันก้ำกึ่งอะระหว่างเนินขวากับเนินซ้ายเนี่ย
เอาฝั่งนู้น
เนี่ยใช่เนินขวาก็เจอพาราไดซ์เนินซ้ายก็เจอบูทแคมป์
ใช่
ตัวนี้ดีแล้วพี่ตัวนี้สุด
แต่เนินขวานี่น่าเล่นกว่า
ส่งดิ
ไปครับ เผื่อมีตัวมาขึ้นเนินปุ๊บนี่เราจะเสียเปรียบ
เฮ้ยเนินนี้เล่นได้อยู่นะ เฮ้ยมีตัวมีตัว
ระวัง
วิ่งไปดูนะ
Marked a location.
ระวังระวังมีกี่ตัวมีกี่ตัวเช็คก่อน มีกี่ตัว
เห็นสองตัวเห็นสองตัว
สองตัวใช่ไหม
เห็นสองตัว
วิ่งเข้าบ้านเหรอ
เห็นสองตัวนะ
เอากระสุนม่วงไปแล้วเหรอ
มันน่าจะ
ไม่แน่ใจวิ่งเข้าบ้านหรือวิ่งไปไหน
เข้าบ้านสามแยก พัดระวังหลังจากพาราไดซ์นะ
อ่าน่าจะตี้พาราไดซ์เนี่ยอันเนี้ย
ที่พาราไดซ์
เพราะว่ามันเหลือแค่สองตี้อะตี้พาราไดซ์กับบูทแคมป์แค่นั้นแหละ
อาเจไหม
เดี๋ยวส่องอันนี้ก่อนเนี่ย
มันเข้าบ้านแน่เลย
แต่นี้ดูก่อนมันอยู่ไหน งูเลื้อยก่อน
ระวังบนเขานะครับ เนี่ยเขาเนี่ย
จับคนช้าเปล่าวะ รอกันเด้อรอกันเด้อ อ้าวบักสักรอบดิ อยู่ตรงไหนให้เห็นหมดเลย
น่าจะเข้าบ้านไปแล้ว
ผมว่าอยู่ขอบมากกว่านะ
ไม่เหลือตี้หนึ่งอ่ะเหลือสี่แล้ว เมื่อกี้มันวิ่งมาอย่างเงี้ยสองตัว
เข้าบ้านครับน่าจะเข้าบ้าน อยู่บ้านเลย
ใช่
จะตกเหรอ
เฮ้ยอันนี้มี airdrop นะไปเก็บยัง เฮ้ยน่าจะเก็บเลย
Marked a location.
ยัง
ไอ้สองตัวเมื่อกี้น่าจะเก็บแล้ว
ไม่
ระวัง
เก็บแล้วครับเก็บแล้ว
ระวัง AW นะ ให้ตัวซะ
ไม่น่ามีนะเป้
เฮ้ย
เพราะว่า
เฮ้ยโอ้โห
มันมีลูกซองไง
เนี่ย
ถ้ามีลูกซองไม่ค่อยมีอะดอกใช่ปะ
อ๋อโอ้วงมันเข้าบ้านว่ะ เออ30 วิ มันต้องเข้าบ้านอะ หรือเล่นขอบก็ได้ มันอยู่ในบ้านแน่นอน
แต่เราต้องดูว่าอยู่หลังไหน แต่ผมเห็นสองตัวเองไม่รู้
โหเขาสูงน่ากลัวว่ะ
เดี๋ยวจะอ้อมซ้ายเดี๋ยว
เดี๋ยวจะเป็น
ไม่มือว่ะ
ตัวล่อก่อน เป็นตัวล่อให้ก่อน
เฮ้ย มีตัวมามีตัวมา
ทางไหน
ตรงไหนพี่ตรงไหน
นี่ หน้าพี่เลย ตายเฮ้ย
ในบ้าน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 
หลบก่อนหลบก่อน บนเขายิงบนเขายิง บนเขายิงครับบนเขา
บ้านทางไหนอ่ะบ้านฝั่งนู้นใช่ไหม
โดน บนเขายิงเขายิงไปเข้าวงเข้าวง บนเขาซ้ายยิงเขาซ้าย
มันอยู่
โอ้ยมันไม่น็อกว่ะเฮ้ย เจ็บหนักพี่เจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนักตรงถนนเจ็บหนักตรงถนนเจ็บหนัก
เดี๋ยวพี่ปั๊มยาก่อน
โอ้ยฝั่งนู้นหมดเลยฝั่งนู้นหมดเลยพี่ฝั่งนู้นหมดเลยฝั่งนี้หมดเลยฝั่งนี้หมดเลย
ชุบได้ป่ะ ได้ป่ะ
Enemies ahead.
ฝั่งนี้สองตัวสองตัว นี่นั่นแหละผมคลายไป ไม่ต้องแล้วไม่ทันแล้วพี่ไม่ทันแล้วอยู่ฝั่งนู้นสองตัวเลยสองตัวสองตัววิ่งเข้าบ้านวิ่งเข้าบ้านหน้าพี่พัดหน้าพี่พัดพัดเข้าแล้วหน้าพี่เลย
โอ้โหมันเจ็บหนักแล้วอะ มันเจ็บหนักแล้ว
สองตัวเลย
มันอยู่หลังต้นไม้ มันอยู่ข้างนี้นะมันอยู่ข้างนี้นะ
Marked a location.
มีชุบได้มันปั๊มเลือดอยู่
พัด
มาอยู่ขวาพี่ไม่อยู่ซ้ายหรอก
ปั๊มยาแล้วชาร์จเลยนะ พัดปั๊มยาแล้วชาร์จเลย มันอยู่ในบ้านใช่ไหม
อะไรใครดีใครได้อะ
ใช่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 มันอยู่ในบ้าน
หมวกสามอะ เอาเลยไปพร้อมกัน มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง ในบ้านในบ้านพี่ในบ้าน
สุดยอด
สวยพี่สวย
มันต้องที่บัญแชมป์นะวันนี้ บัญแชมป์นะ
<laughs> เอาพัด พัด ฮัลโหล สุดยอดครับสุดยอด
เออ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 
โอ้เลือดไม่ถึงครึ่งหลอด
โอ้ยวันนี้เราเล่นดึกแล้วไม่ได้แล้วดีกว่าพี่
อ่ะพรุ่งนี้ต้องนอนแล้ว
ใช่
5 ทุ่มแล้ว
เราต้องรีบมาเล่นแต่เร็วๆนะวันนี้
ไอ้ ร้อยไอ้